เมย์ เธอคิดมากเรื่องจะเรียนต่อ เพราะพ่อแม่ของเธอบอกว่า พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสีย ให้เมย์เรียนต่อ เพราะเธอไปคุยกับผู้เพื่อนๆแล้วว่า เธอจะต้องเรียนต่อ แล้วก็เรียนโรงเรียนดีๆ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อกับแม่กลับบอกว่า พ่อแม่ไม่มีเงิน เพราะพี่ชายของเมย์นั้น เป็นคนติดยา แล้วก็ไปทำเรื่องไม่ดี พ่อกับแม่ก็เลยเอาเงินส่วนหนึ่ง ไปประกันตัว มันเป็นเงินที่ พ่อกับแม่เตรียมไว้ เอาไว้ให้เมย์เรียนต่อ แต่ก็ต้องไปใช้กับพี่ชายของเธอ เธอจึงน้อยใจและเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังไง เขาก็เป็นพี่ชายของเธอ หลังจากเลิกเรียนแล้ว เมย์ก็เดินหน้าเศร้า มาที่ วินมอไซค์ นี่หนู จะกลับบ้านไหม ลุงคนนั้นเห็นเมย์ทำหน้าละห้อย ลุงก็เลยทัก เพราะลุงขับรถที่นั่นมาตั้งนานแล้ว รู้จักเด็กๆแถวนั้นทุกคน เมย์เองก็เคยนั่งรถของแกเหมือนกัน เมย์พอได้ยินลุงถาม เธอก็สะดุ้ง อ๋อ กลับค่ะลุง ไปถ้างั้นขึ้นรถ เมย์ขึ้นไปนั่งบนรถกับลุงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลุงก็เลยขับออกไป บ้านของเมย์อยู่ไกลมาก มันต้องผ่านป่า มันมีสวนตามระยะทางไปเรื่อยๆ ระยะทางมันเปี่ยวมาก เมย์ถอนหายใจ ลุงก็เลยได้ยิน นี่หนู เป็นอะไรเหรอ หน้าตาไม่ค่อยดี หนูมีเรื่องกลุ้มใจค่ะลุง หนูมีเรื่องอะไรเหรอ หนูอยากเรียนต่อ แต่พ่อแม่ของหนู ไม่มีเงินให้หนูเรียนต่อค่ะลุง อ้าว แล้ว เธอจะได้เรียนต่อหรือเปล่าล่ะ ไม่น่าจะได้ค่ะลุง หนูก็เลยทำหน้าเศร้าแบบนี้น่ะเหรอ ใช่ค่ะ ลุงคะ ลุงพอรู้จักที่ทำงาน หลังจากเลิกเรียนไหมคะ หนูจะไปหางานทำแล้วก็เก็บเงินไว้เรียนต่อค่ะ งานมันก็พอมีแหละนะ แต่หนูจะทำได้เหรอ ได้ค่ะลุง งานอะไรเหรอคะ มันก็เป็นงานเด็กเสิร์ฟอะนะทำกลางคืน แล้วพ่อแม่ของหนูจะยอมเหรอ หนูก็โตเป็นสาวแล้วนี่ ไม่ยอมก็ต้องยอมค่ะ พ่อแม่เอาเงินไปใช้กับพี่ชายหนูหมด หนูจะหาเงินเรียนเอง ลุงมองแววตาของเมย์แล้ว รู้สึกสงสาร ลุงดำ ขับวินอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ลุงดำอายุ60แล้ว แต่แกก็ยังแข็งแรง ว่าแต่ ร้านอาหารที่ลุงว่า มันอยู่ที่ไหนเหรอคะ มันก็อยู่ไกลเหมือนกันนะ แล้วหนูจะไปยังไงล่ะ ลุงไปรับไปส่งหนูได้ไหมล่ะ ถ้าเงินออก หนูก็จะจ่ายให้ลุง เรื่องนั้นมันไม่มีปัญหาหรอก หนูต้องไปปรึกษากับพ่อแม่ก่อน ว่าเขาจะยอมให้ไปหรือเปล่า หนูว่าให้ไปแน่นอนค่ะ เพราะพ่อแม่ไม่มีเงินให้หนูเรียน หนูก็ต้องหา ถ้างั้น หนูไปเคลียร์กับพ่อแม่ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยมาบอกกับลุงนะ ค่ะลุง ขอบคุณลุงมากนะคะ จ้ะ ไม่เป็นไรหรอก หลังจากที่ส่งเมย์เสร็จ ลุงดำก็ขับรถกลับบ้านของแก ลุงดำ เช่าบ้านอยู่คนเดียว ลูกเมียก็ไม่มี ลุงดำมีเงินเยอะ แต่แกเก็บเอาไว้ในธนาคาร เอาไว้ใช้จ่าย ตอนไม่สบาย แกนึกในใจ แกรู้สึกสงสารเด็กผู้หญิงคนนี้มาก เพราะว่า อยากจะเรียนต่อก็ไม่ได้เรียน แต่แกก็ไม่รู้จะช่วยยังไง รุ่งเช้า เมย์ปรึกษากับพ่อแม่แล้วว่า พ่อแม่ให้ไปทำได้ แต่ต้องระวังตัว เพราะมันเป็นกลางคืน แล้วทางมันก็เปี่ยวด้วย แต่เมย์บอกกับพ่อแม่ว่า มีลุงดำคอยไปรับไปส่ง แม่ก็เลยสบายใจ รุ่งเช้าแม่ไปโรงเรียน สีหน้าดีขึ้น เมื่อไปเจอลุงดำ เมย์ก็เลยบอกลุงดำว่า เดี๋ยวขากลับ ค่อยคุยกันนะคะลุง จากนั้นเมย์ก็เข้าเรียนตามปกติ หลังจากเลิกเรียนแล้ว เมย์ ก็มารอลุงดำ เพราะลุงดำไปส่งคนโดยสารอยู่ เพราะเธอไม่นั่งคันอื่น เธอมีเรื่องจะคุยกับลุงดำด้วย พอลุงดำมา เธอก็ขึ้นไปนั่งรถของลุงดำ ลุงดำขับพาเมย์ออกไป แล้วก็ไปจอดใต้ร่มไม้ที่หนึ่ง แล้วก็ถามเมย์ว่า นี่หนูคุยกับพ่อแม่แล้วเหรอ ใช่ค่ะลุง หนูคุยเสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่เธอว่าอะไรล่ะ พ่อแม่บอกว่าไปได้ค่ะ แต่ต้องระวังตัว แต่หนูบอกว่า มีลุงดำคอยไปรับไปส่งอยู่ พ่อแม่ก็เลยสบายใจ ถ้างั้น ลุงจะพาไปดูที่ทำงานของหนูนะ ค่ะลุง จากนั้นลุงดำก็พาเมย์ ไปดูที่ทำงาน เมย์ก็เลยคุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยว่าคืนนี้เมย์จะมาทำงานเลย พอคุยธุระเสร็จ ลุงดำก็พาเมย์กลับบ้าน ระหว่างทางนั้น จาก ที่ทำงานของเมย์ไปบ้านของเมย์ก็ไกลเหมือนกัน แต่ต้องผ่านบ้านของลุงดำก่อน ลุงดำก็เลยบอกเมย์ว่า เดี๋ยวลุงแวะเอาของไปเก็บก่อนนะ อ้าว มันผ่านบ้านลุงใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูก็อยากจะเห็นบ้านลุงเหมือนกัน เมย์ไม่เคยเห็นบ้านของลุงเลย เห็นแต่ลุงที่อยู่หน้าวิน เมื่อไปถึงบ้านของลุงแล้ว แหม บ้านของลุงนี่ก็น่าอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ บ้านของคนโสดเนาะ ก็อยู่แบบนี้แหละ ลุงพูดติดตลก แหม แก่แล้วนะคะลุง ยังพูดคำนี้อีก เมย์แซวลุง แก่อะไรกัน ลุงยังไม่แก่นะ ลุงยังแข็งแรงอยู่ เหรอคะ ถ้างั้นเมย์ก็พูดผิดค่ะ ขอโทษที ลุงดำยิ้มให้กับเมย์ แล้วก็แอบมองเมย์แปลกๆ เมย์เองก็รู้สึกว่า ลุงดำเปลี่ยนไป นี่หนูเมย์ เดี๋ยว วันนี้นะจะรีบกลับอยู่เหรอ วันนี้ได้งานแล้ว เดี๋ยว อยู่ที่นี่แล้วก็ไปทำงานต่อได้ไหม ไม่ต้องกลับบ้าน อ้าว แล้วหนูจะอาบน้ำไหนล่ะคะลุง ชุดหนูก็ซื้อมาแล้วเนี่ย ก็อาบบ้านลุงนี่แหละ ไม่เป็นไร ลุงอยู่คนเดียว ไม่ต้องเกรงใจหรอก ได้เหรอลุง ได้สิ ถ้างั้น หนูโทรไปบอกแม่ก่อนนะ ว่าหนูจะเข้างานเลย จ้า หลังจากโทรบอกแม่แล้ว ลุงดำก็บอกให้เมย์ไปอาบน้ำ เมย์ไปอาบน้ำตามที่ลุงดำบอก เธอเดินออกมา ได้กลิ่นเจียวไข่ หอมโชยมาจากในครัว โอ้โห ลุงทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอเนี่ย เป็นสิ มามา มาทานข้าวด้วยกัน เหลือเวลาอีกตั้งเยอะกว่าจะไป พักผ่อนก็ได้ ค่ะลุง เมย์นั่งทานข้าวกับลุงอิ่มแล้ว เวลาก็ยังเหลืออีกเยอะ เพราะเสิร์ฟมันก็ต้องเสิร์ฟกลางคืน นี่หนู หนูมั่นใจแล้วใช่ไหม ว่าจะไปเสิร์ฟนะ ค่ะ ถ้าหนูไม่มั่นใจ หนูจะไปทำอะไรได้ล่ะคะลุง ลุงยิ้มด้วยสายตาแปลกๆอีก ถ้าหนูสนใจงานอย่างอื่น ลุงก็มีให้นะ ไม่ต้องไปทนอดหลับอดนอนหรอก เมย์ทำตาโต มีงานอะไรอีกเหรอคะ ที่ดีกว่านี้ ลุงยิ้มแล้วก็บอกกับเมย์ว่า มีสิ งานอะไรเหรอลุง ก็งานอยู่บ้านกับลุงไงล่ะ เมย์ทำหน้าสงสัย หนูไม่เข้าใจค่ะลุง ลุงช่วยเคลียร์ทีค่ะ อ้าว ถ้าอยู่บ้านกับลุง ก็หมายความว่า เป็นแม่บ้านให้ลุงไงล่ะ ลุง ลุงแก่แล้วนะ หนูยังอ้อๆอยู่ แก่อะไรกัน แก่เงินเยอะน่ะ ชอบไหมล่ะ ลุงมีเงินเยอะเหรอคะ ใช่ อยากดูไหมล่ะ ว่าลุงมีเงินเยอะเท่าไหร่ อยากดูสิคะ เมย์ชักสนใจ อยากรวยทางลัดแล้วสิ ลุงก็เลยหยิบสมุดบัญชีมาให้เมย์ดู โอ้โห ลุงมีเงินตั้งหลายแสน ลุงไปได้เงินมาจากไหนคะ อ้าว ก็ลุงทำงานอยู่ทุกวัน ก็ลุงตัวคนเดียว ไม่มีใครช่วยใช้นี่ ลุงพูดแล้วก็ยิ้ม เมย์เมื่อเห็นตัวเลขของลุงแล้ว เธอก็รู้สึกโลภมาก อะไรวะ แกขนาดนี้มีเงินเยอะ ว่าไงล่ะ ถ้าเธอไม่อยากไปทำงาน เด็กเสิร์ฟก็ไม่เป็นไรนะ อยู่กับลุงทำให้ลุงมีความสุข เงินก็มีใช้ งานไม่ต้องทำ ก็ได้เรียนต่ออีก สนใจไหมล่ะ ลุงดำ ลุงพูดจริงเหรอคะ ใช่ ลุงจะโกหกหนูทำไม ลุงแก่แล้ว แต่แกยังมีไฟนะ ลุงพูดติดตลก จริงหรือเปล่าลุง มีไฟจริงเหรอ จริงสิ ดูสิ กล้ามเป็นมัดๆเลย แต่ลุงดำเป็นคนแข็งแรงจริงๆแหละ เมย์เห็นแล้ว ทีแรกก็ไม่รู้ว่า ลุงจะอายุถึง60 เพราะแกแข็งแรงมาก ถ้าหนูสนใจ หนูต้องทำยังไงบ้างคะลุง ถ้าหนูสนใจน่ะเหรอ หนูก็ คืนนี้นอนอยู่กับลุงที่นี่ แค่เอาอกเอาใจทำให้ลุงมีความสุข หนูก็ได้เงินไปใช้แล้ว ไม่ต้องไปเดิน ไม่ต้องไปอดหลับอดนอน พอใจไหม เมย์ยิ้มให้กับลุง แล้วก็บอกลุงดำว่า สนใจค่ะลุง สนใจมาก แล้วก็พอใจมากค่ะ ถ้างั้น เริ่มทำงานกันดีไหม ลุงบอกกับเมย์ เมย์คิดในใจว่า ทีแรกคิดว่าลุงเป็นคนซื่อ แต่ที่ไหนได้ ลุงน่ะ ฉลาดมากๆเลย ดูสิ เอาเงินมาหลอกล่อ สาวนักเรียน มีใครเป็นอย่างลุงบ้าง แต่เมื่อเมย์เห็นตัวเลขของลุงแล้ว เมย์ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน แค่จับนิดต้องหน่อย คงไม่มีอะไรเสียหายหรอกมั้ง เมย์นึกในใจ จากนั้น เมย์ก็กระเยบเข้าไปนั่งใกล้กับลุง แล้วก็บอกลุงว่า ลุงคะ จะให้หนูทำแบบไหนล่ะคะ ลุงมองหน้าเมย์ แล้วก็เอามือจับคางเมย์เอาไว้ แล้วก็บอกเมย์ว่า ถ้าหนูสนใจ หนูก็นอนลงสิจ๊ะ เมย์นอนลงอย่างว่าง่าย เพราะเธออยากได้เงินของลุง จากนั้น ลุงก็จัดการกับเมย์ยังไม่ปราณีปราศัย ซึ่งถูกใจเมย์มาก เมย์เองเป็นเด็กสาวที่ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน แต่เมื่อมาเจอลุงดำ เมย์มีความรู้สึกว่า มันเป็นความสุข ที่บอกไม่ถูกเลยทีเดียว ลุงดำเองก็มีความสุข ลุงดำเลิกกับเมียมาตั้งหลายปี เมื่อมาเจอกับสาวนักเรียนวัยใสวัยอ้อทำให้ลุงดำนั้นกระชุ่มกระชวย ความรู้สึกซาบซ่า เมื่อลุงแก่ตัณหากับสาวนักเรียนจอมเจ้าเล่ห์ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ ต่างคนก็ต่างตักตวงความสุข เมย์นั้นอยากได้เงินของลุงดำมาก ส่วนลุงดำอยากได้เรือนร่างของเมย์เมื่อทั้งสองมีความต้องการที่แตกต่างกัน แต่ก็ทำร่วมกันได้ มันจึงทำให้ทั้งสองนั้น ต่อสู้ทำภารกิจด้วยกันไปได้ อย่างราบรื่น ในที่สุด เมย์ก็ได้เงินก้อนหนึ่งจากลุงดำ ส่วนลุงดำนั้น ไม่เสียดายเงินเลย พอได้เจอสาวอ้อๆที่ทำให้ลุงดำติดอกติดใจจริงๆ